สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแชร์วิธีการสมัคร COD หรือบริการเก็บเงินปลายทางของขนส่ง Flash Express สำหรับเพื่อนๆที่ขายของออนไลน์ อยากจะขายสินค้าแบบเก็บเงินปลายทาง สามารถดูคลิปนี้แล้วก็ทำตามได้เลยนะครับ ก่อนสมัครสิ่งที่เพื่อนๆจะต้องเตรียมก็คือ รูปถ่ายบัตรประจำตัวประชาชนทั้งหน้าหลัง รูปถ่ายสมุดบัญชีธนาคาร แล้วก็บัญชีอีเมล จากนั้นให้เพื่อนๆโหลดแอป Flash Express ใน Play Store หรือ App Store ตามระบบปฏิบัติการที่เพื่อนๆใช้ แล้วติดตั้งให้เรียบร้อย เมื่อติดตั้งแอปเสร็จแล้วให้เราเปิดแอป Flash Express ขึ้นมา ในขั้นตอนแรกให้เพื่อนๆกดไปที่คำว่าลงทะเบียน คำถามข้อแรกปกติคุณส่งพัสดุกี่ชิ้นต่อวัน ให้เพื่อนๆเลือกตามยอดขายของเพื่อนๆนะครับ คำถามถัดไป คุณต้องการเปิดบริการ COD หรือไม่ COD ก็คือบริการเก็บเงินปลายทาง ให้เรากดไปที่คำว่าต้องการ ในหน้าถัดไปให้ใส่เบอร์โทรศัพท์ที่เราต้องการสมัคร แล้วกดรับรหัสยืนยัน จากนั้นในช่องที่สองให้เราทำการป้อนตัวเลขให้เหมือนกับตัวเลขที่แสดงในภาพ เสร็จแล้วกดไปที่คำว่าส่งรหัส รอสักครู่จะมี เอส เอ็ม เอส เป็นเลขสี่หลัก จากนั้นให้เรานำตัวเลขมาป้อนใส่ในช่องที่สาม ส่วนช่องสุดท้าย ให้เราใส่เบอร์โทรผู้แนะนำ เสร็จแล้วขีดถูกในช่องข้าพเจ้าได้อ่านและยอมรับเงื่อนไข แล้วกดไปที่คำว่าลงทะเบียน ถัดไปในหน้าข้อมูลส่วนบุคคล ให้เลือกสัญชาติไทย แล้วอัปโหลดรูปถ่ายบัตรประจำตัวประชาชนทั้งหน้าหลัง เสร็จแล้วกดไปที่คำว่าส่ง จากนั้นจะเข้ามายังหน้าแรกของแอป ในขั้นตอนถัดไปให้เพื่อนๆเลื่อนหน้าจอขึ้น แล้วกดไปที่คำว่าสมัครบริการ COD จะมีข้อมูลคำถามต่างๆเกี่ยวกับการสมัคร COD ให้เรากดไปที่คำว่าสมัครบริการ COD อีกครั้ง ในหน้าการสมัครบริการ COD ให้เรากรอกชื่อที่อยู่อีเมลตรงช่องแรก จากนั้นเลือกบัญชีธนาคารที่เราใช้ตรงช่องที่สอง ส่วนช่องที่สามให้เราใส่ชื่อบัญชีธนาคาร ควรใส่ให้ตรงชื่อที่แสดงอยู่บนหน้าสมุดบัญชีธนาคาร ถัดไปช่องที่สี่ให้เราใส่หมายเลขบัญชีธนาคาร ส่วนขั้นตอนสุดท้ายให้เราอัปโหลดรูปถ่ายหน้าสมุดบัญชีธนาคาร แล้วขีดถูกในช่องข้าพเจ้าได้อ่านและยอมรับเงื่อนไข แล้วกดยืนยันการสมัคร จะมีข้อความแจ้งเตือน ถ้าเรากรอกข้อมูลไม่ถูกต้อง จะมีผลต่อการโอนเงินค่า COD ถ้าข้อมูลถูกต้องแล้วให้เรากดไปที่คำว่ายืนยัน เสร็จแล้วจะมีข้อความแจ้งเตือนอีกครั้ง ท่านสามารถใช้บริการ COD ได้แล้ว เป็นอันเสร็จสิ้นขั้นตอนการสมัครลงทะเบียนใช้งานเก็บเงินปลายทางกับทางขนส่ง Flash Express ผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ